แต่ว่าถ้าเป็น entertain
สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านหนองแปนตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะครับ งานกฐินเพิ่นครับมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาเบิ่งหนังกลางแปลงนะครับในรอบหลายปีเลยบ่หนองแปนบ่ได้จ้างหนังนี่นะครับ เป็นบุญมาภาพยนตร์ครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งบรรยากาศในกันเนาะ หนังของอุทุมพรพิสัยครับโอ้ยฝนลิ่นแล้วครับ โอ้เพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อตัวนี้เพิ่นใส่เกาหลีนะครับสมัยเสมอเนาะเป็นวัยรุ่นนะครับกำลังย่างสิไปเบิ่งหนัง โอ้แม่ขาแม่ขายนะครับหลายเจ้านะครับเนาะย่างเข้ามา โอ้บรรยากาศหนังกลางแปลงโอ้เพิ่นเฮ็ดศาลาใหม่ครับนี่
แล้ว
ศาลาวัดใหญ่นะครับ
คันสมมุติว่า
ศาลาวัดใหม่นะครับเนาะโอ้บรรยากาศแม่ค้าแม่ขายขาย
กูอยากรู้วิธีแหม
โอ้ยฝนมันลิ่นครับเนี่ยเบิ่งในหอระฆัง
มึงบอกวิธีกูได้บ่ วิธีที่คุยกับคนตายนะ
สัปเหร่อกำลังสายครับ
แล้วก็สมมุติว่า
บรรยากาศ
กู
อ่ามือชายไข่ครับนอน
มันก็มาได้แค่
เบาอยู่นั่น
ร่างกายนะ
นะครับหำหน่อยนะครับบรรยากาศ
หัวใจเขาก็อยู่นำคนเก่า
โอ้เพิ่นเบิ่งทั้งหนังศาลา
บักนั่นตายแล้ว
มึงอย่าพาพูด
ครับสวัสดีครับ
ลองเสียบเบิ่งก่อน
เพิ่นสวัสดีครับ
เนาะ เชื่อพี่
พี่น้องมาน้องแป้นนะครับจ้างหนังมาเบิ่งเออซับเปลือโอ้เพิ่นเบิ่งทั้งเทิงๆเลย
แม่นบ่เพื่อน แม่นบ่เพื่อน มามาซอยกันพลิกนะ
มาเบิ่งหนังใกล้แท้
มา
นี่ครับบรรยากาศหนังกลางแปลง
ผีตายโหงไม่ความนามันจะเผามัน
เบิ่งตั้งศาลาใหม่อยู่เลยครับ
จะจะ
บุญกฐินเพิ่นโอ้ได้ feel อีกแบบหนึ่งนะครับ มื้อวานมื้อก่อนในเบิ่งอยู่บ้านโนนสายนะครับวันนี้มาเบิ่งบ้านน้องแป้นห่างกันระยะหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
อืมครับ
กูบ่ได้ให้หยิบให้กันเดะนี่ สิมาแช่งให้กันตายซั้นบ่ เออ หยิบเองก็ได้
โอ้เพิ่นเบิ่งหนังดีเลยครับเป็นตาจ่างมาให้เพิ่นเบิ่งอยู่ได้เนาะ
อืม คนอุตส่าห์มีน้ำใจ
เบิ่ง เอฟ ซี หนังกลางแปลง วัดบ้านหนองแปนตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะครับฝนก็ลิ่นๆเลยตอนนี้
สังโฆรักษา เจ้าหนีไปหนีมา
เพิ่นเขามาเบิ่งทั้งในตลาดเนาะ
ให้กลับคืนมาอยู่บ้านอยู่ซองเฮาเด้อ
ทางกองกฐินเพิ่นครับ
อยู่ไร่อยู่นา
พ่อ อืม เพิ่น เฮ็ดหยังกัน
สายสัปเหร่อจอสิบสองเมตรครับ
เขาพากันสอนขวนบักสิงเตีย
โอ้บ้านน้องแป้นเบิ่งหนังดีเลยครับสุดยอดเลย แฟนคลับหนังกลางแปลงหลายแห่งนะครับ มาจากหลายหมู่บ้านนะครับ โอ้ บุญมากกะ กระหึ่มเมื่อเก่าครับจอสิบสองเมตรนะครับนี่กำลังสวย นี่คือบรรยากาศหนังกลางแปลงนะครับ
เธอเธอเป็นหยังเธอเห็นหยังไม่หยังไปเขา ไม่หยังไปเขา ไผ เธอเป็นหยังนี่เธอเห็นอีหยัง
แม้ร่ำรวยเงินทอง กองเทียมเมฆ มิอาจเสกไม่ให้ร่างสูญสลาย ทุกทุกอย่างจางจากพร้อมความตาย สิ่งเหลือไว้คือความดี และเงินทอง
โอ้บรรยากาศนะครับกลางโฮมเบิงหนังนะครับ
แล้วก็อีกอย่างกูดูแลคนตายมาหลายแล้วว่ะเพื่อน
พี่น้องบ้านหนองแปน ผู้ใหญ่โพศรีสุวรรณครับอิงบรรยากาศหนังกลางแปลงบุญมาภาพยนตร์
ให้กูได้ดูแลครอบครัวกูตอนเขายังเป็นๆแหน่
มีการมีงานก็ติดต่อไปทางเพจนะครับบุญมาภาพยนตร์
เด้อ
search เบิ่งก็เห็นแหละครับเนาะ
กายกรรม
ตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพิสัยศรีสะเกษนะครับหน่วยหนังมันอยู่เนาะครับเนาะ
วจีกรรม
นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ
มโนกรรม
สวัสดีครับ
สบประมาทพลาดพลั้ง
สุขมา
กูเบิ่งแล้วนี่